2 3 ลูกนะครับ 1 2 3ครับ ครับผม
ภาพนะครับ โอเคสวยครับ ยกนิ้วด้วยครับยกนิ้ว ยิ้มหน่อยครับ
ทั้งคนอ่ะ 1 2
เดี๋ยวอย่างนี้ก็หมายถึงว่าต้องแบบว่าต้องถอดแกะ
คืออัดเข้าไป ในจุกลม
แล้วก็เสียบแล้วก็บีบเข้าไป พอบีบเข้าไปปุ๊บ400 มิลปุ๊บก็ใส่ลงกลับ ใส่ ประมาณสัก100 ถึง 200 เมตร
ก็คือว่าหมายว่าถอดลมออก
ให้มันวิ่ง
วิ่งเลย
ไม่ต้องคือเติม รถกระบะเนี่ย400 มิลลิลิตรก็คือ
4 ขีด
ครับที่มาของโครงการนะครับใจถึงใจคนไทยไม่ทิ้งกันอันนี้ก็เป็นโครงการแรกเลยนะครับมันเป็นอะไรที่เร่งด่วนแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากจะทำมาตลอดระยะเวลา 3-4 ปีนะครับเพื่อมอบให้กับพ่อแม่พี่น้อง3จังหวัดชายแดนใต้ โดยปัตตานีเนี่ยเป็นที่แรกที่ผมอยากจะทำแล้วก็จากที่เราเห็นเนี่ยประสบปัญหาชัดเจนเลยนั่นก็คือ เวลามีเหตุรถพยาบาลไม่สามารถที่จะยื้อชีวิตหรือช่วยชีวิตคนที่กำลัง จะเสียไปเนี่ยให้กลับมาได้ผมก็เลยตั้งใจทำคันนี้โดยตอนแรกเนี่ยกะว่าจะทำกับเพื่อนเล็กๆในกลุ่ม